ให้คำปรึกษาฮวงจุ้ยบ้าน ออฟฟิศ อาคาร กับซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ฟังดวงดูดวงมาตั้งนานแล้ว แต่ไม่แน่ใจว่าตัวเองนั้นเป็นคนลัคนาราศีอะไรกันแน่ ติดต่อไปที่กลุ่มลูกศิษย์ซินแสหมิง โหราโหรา24 Line ID @โหราโหรา24 ให้เขาหาให้ครับ ติดต่อสอบถามรายละเอียดค่าใช้จ่ายกันเอาเองนะครับ ฮ่าฮ่า ดวงรายสัปดาห์นะครับสำหรับชาวลัคนาราศีตุล ในสัปดาห์หน้านี้ต้องบอกว่าเป็นสัปดาห์ที่ชาวตุลนั้นแฮปปี้มีความสุขขึ้น อย่างยิ่งทีเดียว นะถ้าเทียบกับช่วงปลายปี 2563 ที่เพิ่งหมดไป สัปดาห์หน้านี้การงานจะเข้าเป้าติดต่ออะไรก็จะได้ผล วันจันทร์ที่ 4 มกราจันทร์ที่ 4 อังคารที่ 5 พุธที่ 6 เป็น 3 วันที่คุณจะตักตวงผลประโยชน์ในเรื่องของการงานได้อย่างเต็มที่ ผู้หลักผู้ใหญ่จะให้การสนับสนุนดี คุณเองก็ดูเหมือนว่าทำอะไรก็แล้วแต่มักจะเข้ารูปเข้ารอยกว่าช่วงที่ผ่านมา แล้วก็จะมีการติดต่อหรือมีการดีลงานอะไรบางอย่างที่ดีๆเข้ามาด้วย เข้ามาอย่างที่คุณเองไม่ได้คาดคิดในช่วงสัปดาห์หน้านี้นะครับ ส่วนในเรื่องของการเงินการทองนั้น ชาวลัคนาราศีตุลดาวการเงินเดินเข้าเกษตราธิบดี อยู่กับดาวมนุษยูนะครับ ต้องบอกแบบนี้ว่าดาวที่โคจรในลักษณะนี้นั้น ชาวลัคนาราศีตุลมีโอกาสจะได้เงินจากทางไกล หรือมีข่าวดีหรือมีการดีลอะไรกันไว้ก่อนที่จะเป็นงานที่จะมาจากทางไกล อย่างไรก็ดีการเงินในสัปดาห์หน้านี้ก็ถือว่าคล่องตัวมากยิ่งขึ้น ความคล่องตัวของชาวลัคนาราศีตุล ในประการที่หนึ่งนั่นหมายความว่าคุณนะครับ เขาเรียกว่าใช้วิทยายุทธส่วนตัว คุมเรื่องของรายจ่ายได้มากยิ่งขึ้นนั่นคือประการที่1ประการที่2คือมันมีรายรับต่างๆที่พิเศษเข้ามาทำให้มันมีเงินนอกเหนือเข้ามาจากที่คุณเคยรับอยู่ทำให้มันมีโอกาสที่การเงินของคุณนั้นจะมั่นคงมากยิ่งขึ้นในช่วงสัปดาห์หน้านี้อย่างแน่นอน สิ่งละอันพละน้อยในเรื่องของการงานและการเงินที่เดินควบคู่กันไปตรงนี้ทำให้ชาวลัคนาราศีตุลนั้นจะแฮปปี้และดูเหมือนกับว่าคุณจะอารมณ์ดีกับสิ่งเหล่านี้มากทีเดียวนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักนั้นเป็นสัปดาห์ที่ชาวลัคนาราศีตุลฟังให้ดีนะครับ ประการที่1คือดาวศุกร์โยกหน้าแล้วก็ได้ตำแหน่งเป็นมหาจักรโยกหน้าคือนับจากลัคนาไป3ลัคนาไม่ได้โยกแบบนี้นะเว้ย <laughs> นะนับจากลัคนาไป3ราศีก็คือดาวศุกร์ไปโยกหน้าได้มหาจักรเสน่ห์แรงชาวลัคนาตุลแต่โชคดีที่ช่วงนี้ดาวไม่ดีมันเดินไอ้ดาวอังคารมันเดินเข้าภพที่โอเคแล้วก่อนหน้านี้ดาวคู่ครองเดินอริ นะถ้าผ่านปัญหาจุกจิกช่วงที่ผ่านมาได้ถึงตรงนี้ถือว่าโอเคแล้วดีขึ้นนะดีขึ้นนะนะฮะดาวศุกร์โคจรได้มหาจักรแล้วได้ก็ไอ้ตำแหน่งที่เรียกว่าปทุมเกณฑ์นั่นคือประการที่1ประการที่2คือดาวพฤหัสเองก็อยู่ในภพที่4ได้ปทุมเกณฑ์เช่นกัน เท่ากับว่าในช่วงจังหวะตรงนี้นั้นทั้งดาวอังคารเกษตราธิบดีดาวศุกร์ปทุมเกณฑ์มหาจักรดาวพฤหัสก็ได้มหาจักรเสน่ห์แรง มีคนมาชอบอย่างมากมาย มีลาภจากสัตว์สองเท้าไอ้ส้นตีนไม่ได้มาทีละเท้านะ <laughs> ไม่ได้มาทีละเท้านะเว้ยเป็นลาภสัตว์สองเท้า นะผู้ชายจะมีเสน่ห์นะครับเหมือนกับจะมีผู้หญิงมาชอบมาทอดสะพานให้ นะฮะคุณผู้หญิงเองก็เช่นกันจะมีผู้ชายมาจีบไปดูกันให้ดีเถอะแล้วก็สัปดาห์หน้านี้ถ้าได้ไปรู้จักใครใหม่ๆแล้วมึงเอ้ยจะสนิทสนมกันอย่างรวดเร็ว สนิทสนมกันอย่างรวดเร็วเลยสัปดาห์หน้านี้ด้วยอิทธิพลของดวงดาวทั้งหมดส่วนคนที่มีแฟนอยู่แล้วสัปดาห์หน้านี้จู่ๆอารมณ์สวาทอารมณ์ทางเพศระหว่างคุณกับคู่ของคุณมันก็กลับมากระปรี้กระเป๋าขึ้นโชคดีครับ ต้องการเลขเบอร์โทรศัพท์มงคลไว้ใช้งานเพื่อเสริมความเฮงความปังให้กับชีวิตของท่านติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ LINE ID masterming 6666สำนักมังกรทองซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษาศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โงเห้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล สนใจลงโฆษณากับทาง YouTube ซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ผ่านสายตาท่านผู้ชม 80,000 ถึง 100,000 วิวต่อวัน เจ้าของรางวัลแพลตินัมจาก YouTube อเมริกา สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Line ID masterming 6666